สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงกระแสที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินกัน แล้วก็อาจจะเห็นกระแสฝั่งตรงข้ามมานะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยกระแสฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงกว่ามากนะครับผมกระแสนี้เนี่ยเพิ่งเป็นกระแสมาโด่งดังจริงๆอ่ะก็ไม่นานเท่าไหร่แล้วเอาจริงๆจะเรียกว่าโด่งดังหรือยังอ่ะก็อาจจะเรียกได้ยากก็เรียกได้ว่าพอจะมีกระแสมาบ้างแล้วกันนะครับโดยปกติแล้วเราอาจจะเห็นกระแสการเหยียดผิวการเหยียดเพศอะไรแบบนี้เป็นเรื่องที่มันมีมาอยู่ก่อนและในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแนวคิดที่ทุกคนเท่าเทียมกันถูกไหมแต่หลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยมันอาจจะสุดโต่งไปหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่สถานที่แล้วแต่บริบทนานาจิตตังนะครับแต่ล่าสุดนี้เองเนี่ยเจ้ากระแสตรงนี้เนี่ยนะครับผมกระแสทุกคนเท่าเทียมกันกระแสความหลากหลายอะไรแบบนี้นะครับผมเรียกรวมๆว่า woke ละกันนะครับมันเริ่มที่จะพัฒนาจนมันอาจจะ extreme แบบว่าไปสุดจนเกินไปคือผมมองว่าไม่ว่าจะกระแสอะไรอะเนาะถ้ามันไปสุดทางเกินเนี่ยมันแบบว่ามันไม่ดีอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นแนวคิดอื่นๆตรงนี้เองเนี่ยจากกระแสต่อต้านการเหยียดผิวต่อต้านการเหยียดเพศต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติเนี่ยนะครับมันได้กลายเป็นว่ากลายเป็นกระแสต่อต้านคนขาวแทนครับหรือพูดกันง่ายๆก็คือกระแสเหยียดคนขาวนั่นแหละครับมันมีกระแสนี้เกิดขึ้นอยู่ในอเมริกาแล้วก็ในอีกหลากหลายที่บนโลกอินเทอร์เน็ตเลยในไทยเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นกระแสนี้เท่าไหร่นะครับผมแต่เรียกได้ว่ามันกำลังเป็นเรื่องดราม่าครั้งใหญ่ที่อเมริกาเลยนะครับล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมได้มีเหตุการณ์การแฉคลิปวิดีโอออกมานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวการบริหารงานของ ทเวนตี้ Television ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ภายใต้ Fox ซึ่งก็อยู่ภายใต้ Disney อีกทีได้มีการปล่อยคลิปหลุดออกมานะครับผมโดยตัวของเจมส์โอคีฟตัวของเขาเองเนี่ยเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองฝ่ายขวานะครับผมหรือพูดง่ายๆก็คือคนที่ต่อต้าน woke นั่นแหละครับที่นี้เองอ่ะเขาก็ได้ไปมีคลิปหลุดมานะครับผมที่พูดถึงตัวของไมเคิล จิออร์ดาโนตัวของไมเคิล จิออร์ดาโนนั้นตอนนี้เองเนี่ยก็เป็นตำแหน่งรองผู้อำนวยการของบริษัทอยู่เขาได้มีคลิปลับของตัวของไมเคิลเนี่ยหลุดออกมาครับผมและคลิปตรงนี้เองเนี่ยเป็นการเหมือนยืนยันว่าดิสนีย์เนี่ยไม่ได้แค่ต้องการการที่ทำให้ทุกคนเท่าเทียมกันแต่ดิสนีย์อ่ะมันไปไกลเกินแล้วดิสนีย์นั้นเหยียดคนขาวแล้วนะครับเพราะว่าคลิปของไมเคิล จิออร์ดาโนเนี่ยก็ได้ออกมาเป็นคลิปตัวของเขาเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องนโยบายการจ้างงานในบริษัทอยู่นั่นเองโดยตัวของเขาเนี่ยนะครับผมได้บอกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีใครมาบอกหรอกแต่ตัวของเขาเองเนี่ยจะไม่รับผู้ชายผิวขาวเข้าทำงานในบางตำแหน่งถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับผมมันเป็นเพราะว่าต้องการที่จะเพิ่มความหลากหลายในบริษัทยังไงล่ะแทนที่เราจะดูที่ความสามารถเนี่ย นโยบายที่มันควรจะเป็น core ของดิสนีย์คืออะไร ดูคนที่ความสามารถไม่ได้ดูที่สีผิว ไม่ได้ดูที่รูปลักษณ์เผ่าพันธุ์แต่อย่างใดนะครับผมก่อนหน้านี้มันเป็นกระแสอะไรมาที่เป็นกระแสมานานมากๆก็คือคนดำเนี่ยอาจจะได้เงินน้อยกว่าคนขาวนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปหรือว่าคนเอเชียในอเมริกาเองคนเชื้อชาติสเปนอย่างเงี้ยนะครับผมฮิสแปนิกเนี่ยอาจจะได้ตำแหน่งหรือว่ามีโอกาสทำงานน้อยกว่าคนขาวแต่ในตอนนี้ทุกอย่างมาดูกลับตาลปัตรกันเลยนะครับจงใจที่จะไม่รับผู้ชายผิวขาวมาในงานบางตำแหน่งเนี่ยเพื่อส่งเสริมความหลากหลายของบริษัทตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเพื่อไม่ให้มีผลอะไรเกี่ยวกับทางกฎหมายนะว่าเฮ้ยเรามีความ bias ด้านการจ้างงานไหมมันเป็นเหมือนนโยบายที่ไม่ได้มีบอกเอาไว้ไม่ได้มีเขียนเอาไว้แต่ทุกคนรู้กันว่าเราเนี่ยจะปฏิเสธไม่รับคนผิวขาวเข้ามาทำงานในบางตำแหน่งเราจะเลือกรับคนเผ่าพันธุ์อื่นสีผิวอื่นเข้ามาแทนทางบริษัทเชื่อว่าการที่บริษัทเนี่ยมีความหลากหลายทั้งเชื้อชาติมีความหลากหลายทั้งสีผิวมากขึ้นนั้นจะส่งผลทางด้านรายได้ให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่อันเนี้ยก็ไม่รู้ว่ามันดีขึ้นหรือว่ามันแย่ลงสุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่คุณภาพของคอนเทนต์ที่ทำออกมามากกว่าคือหนึ่งเลยต้องรู้สึกเป็นธรรมชาติสองมีความสนุกบทต้องดีแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าคนดูเนี่ยถูกยัดเยียดนะครับแบบเราจะไปทำหนังวากันดาเนี่ยแล้วก็ให้คนขาวแม่งมาเล่นทั้งหมดเลยก็ไม่ได้ถูกไหมหรือว่าเราจะทำหนังที่แบบ set up มัน European มากๆเลยอ่ะแต่เอาคนดำมาทำอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่เข้ามันอาจจะรู้สึกยัดเยียดตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ประเด็นการที่ว่าใครจะมาแสดงหรอกมันอยู่ที่ว่าเราทำบททำธีมทุกอย่างให้มันเหมาะสมกับเรื่องราวได้ไหมไอ้คลิปตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมหลังจากถูกปล่อยออกมาเพียงสองวันเนี่ยก็มีคนเข้าไปดูมากกว่าหกล้านครั้งและกลายเป็นดราม่าในโลกออนไลน์ออกมามีคลิปเต็มอยู่ใน Twitter นะครับผมซึ่งยาวกว่า ยี่สิบ นาทีณตอนนี้เองเนี่ยหลังจากคลิปนี้เป็นกระแสนะครับผมตัวของไมเคิล จิออร์ดาโนนั้นก็ได้ลบโปรไฟล์ของเขาออกจาก LinkedIn ออกไปเลยนะครับผมปิด Account ทิ้งไปเลยนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีข่าวออกมารายงานอีกด้วยว่าตัวของเขานั้นถูกพักงานอย่างไม่มีกำหนดก็นับได้ว่ากลายเป็นกระแสขึ้นมาเลยนะครับผมว่าณตอนนี้มันกำลังมีคลื่นลูกใหม่คลื่นแห่งความเกลียดชังที่แทนที่จะไปเหยียดคนดำเปลี่ยนใหม่เป็นเหยียดคนขาวแทนจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่ควรจะเหยียดใครทั้งนั้นนั่นแหละครับผมถูกไหมไม่ว่าคุณจะเป็นคนขาวไม่ว่าคุณจะเป็นคนดำไม่ว่าคุณจะเป็นคนเอเชียเป็นคนฮิสแปนิกเป็นคนอเมริกาใต้อะไรแต่อย่างใดเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับผมเราก็ควรจะมีเมตตาต่อกันละกันเนาะมีความเป็นมิตรต่อกันละกันไม่ใช่ว่าจะมาแบบแย่งกันเพราะตอนนี้มันดูเหมือนว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยจับกลุ่มเป็นฝ่ายตัวเองอะคือแบบต้องเอาฝ่ายตัวเองกันทั้งคู่ซ้ายสุดก็ซ้ายสุดไปเลยขวาสุดก็ขวาสุดไปเลยมันดูเหมือนจะไม่ค่อยมีตรงกลางมากขึ้นแล้วอะทั้งสองฝ่ายยิ่งถูก polarize โดยโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ยให้ไปอยู่ฝ่ายตัวเองกันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็กลายเป็นสงครามทางความคิดขึ้นมาแล้วมันไม่ได้ส่งผลแค่ในอเมริกาหรอกเทรนด์นี้เนี่ยบอกเลยว่ามันส่งผลทั่วโลกนะครับก็หวังว่าทุกอย่างมันจะจบลงนะครับผมหยุดความสุดโต่งลงและอาจจะมาเจอกันตรงกลางผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ balance ที่สุดแล้วเนาะแล้วจริงๆเคสนี้เนี่ยเทรนเหยียดคนขาวอ่ะมันไม่ได้มีมาแค่อันเนี้ยเป็นเคสแรกนะมันมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงมากสักเท่าไหร่ วันนี้ก็หยิบยกอีกหนึ่งด้านอีกหนึ่งมุมมอง อีกหนึ่งฝั่งของมุมมองเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเห็นแต่ข่าวเหยียดผิวดำหรือว่าเหยียดเชื้อชาติเหยียดคนต่างด้าวอะไรแบบนี้ไม่ค่อยเห็นการเหยียดคนขาวสักเท่าไหร่ แต่ตรงนี้มันก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ของรายการ Mystery World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมา ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ